สอนเทรดกราฟเปล่าด้วย indicator เพียงตัวเดียว Fractal เข้าออเดอร์ที่ปลายไส้ทำกำไรแบบแม่นยำโอเคครับก็กราบสวัสดีและยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับกลับมาอยู่กับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับมิสเตอร์จีครับ และนี่คือช่องของ Easy Trade ครับ ช่องที่จะมาพาเพื่อนเนี่ยทำกำไรในตลาด Binary Option ที่แบบง่ายๆ easy easy หมดเลยนะครับในวันนี้ครับผมมีเทคนิคที่จะมาพาเพื่อนไปทำกำไรแบบง่ายๆโดยก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นกันนะครับผมฝากเพื่อนๆที่แวะผ่านเข้ามาดูเนี่ยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับอย่าลืมไปกดติดตามที่เพจเราด้วยนะครับในทุกๆวันเนี่ยผมจะมีการอัปเดตว่าจะเป็นคลิปสั้นคลิปยาวครับรวมไปถึงภาพออเดอร์ต่างๆที่ผมใช้เทรดในรายวันนะผมเข้าเทรดวันไหนครับผมก็จะมีการมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูครับและเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถเอาเทคนิคต่างๆของผมเนี่ยไปลองใช้เพื่อฝึกฝนทำกำไรกันได้นั่นเองนะครับ ในวันนี้เนี่ยเทคนิคที่ผมจะเอามาให้เพื่อนๆรู้จักเนี่ยเป็นเทคนิคการเลือกราคาแนวสำคัญครับโดยแนวสำคัญทั้งหมดตรงนี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อกราฟที่เพื่อนๆเลือกเทรดนะครับเป็นกราฟที่มีไส้เทียนเยอะๆครับแล้วถ้าเกิดสมมติว่าเราเห็นกราฟที่มีไส้เทียนเยอะๆเนี่ยเราก็จะได้ไม่ต้องหนีและก็มองอีกหนึ่งรูปแบบ pattern นี้เนี่ยเป็นตัวทำกำไรกันต่อๆไปนั่นเองนะครับโดยที่ก่อนที่เราจะไปหาแนวนะครับเราจะต้องตั้งค่า indicator 1ตัวขึ้นมาก่อนนะครับซึ่งตัวนั้นเนี่ยให้ทุกคนไปที่มุมซ้ายล่างตรงนี้นะครับไปที่หมวดหมู่ยอดนิยมหลังจากนั้นเลื่อนลงมาครับกดไปที่คำว่า Fractal นะครับโดย Fractal ตัวนี้เนี่ยผมจะใช้เป็น Fractal 5 นะครับโดยที่เราไม่ต้องปรับตั้งค่าอะไรเลยกดเลือกใช้ครับคราวนี้เนี่ยเมื่อเราได้ Fractal มานะครับเงื่อนไขที่เราจะเทรดกันก็คือรอให้มี Fractal 2 ตัวสีเดียวกันนะครับเกิดขึ้นในตำแหน่งใกล้เคียงกันครับหลังจากนั้นเนี่ยเราจะรอให้มีแท่งเทียนครับวิ่งขึ้นไปแถวแถวราคานั้นและเปิดออเดอร์เอายกตัวอย่างอย่างเช่นอย่างนี้นะผม sell เลยโอ้โห ราคาไม่ดีครับอย่างในตัวอย่างนี้นะครับคือ Fractal 2 ตัวเกิดขึ้นในราคาใกล้เคียงกันแบบนี้นะครับผมเนี่ยรอให้มีแท่งเทียนนะครับขึ้นไปหาแนวบริเวณแถวแถว Fractal นะครับเพื่อที่เราจะได้ออเดอร์ในราคาที่มันดีกว่าราคาเปิดนะครับและก็คาดหวังให้ราคาครับลงมาปิดใต้ Fractal ครับซึ่งไอ้เจ้าตัว Fractal ตัวนี้นะครับมันจะเป็นตัวบ่งบอกว่าจุดสูงสุดและจุดต่ำสุดของราคาณช่วงเวลานั้นๆเนี่ยอยู่ที่ราคาไหนนะครับซึ่งถ้าเกิดเราเนี่ยได้ราคาแถวแถว Fractal นะครับก็จะมีโอกาสครับที่กราฟเนี่ยจะปิดใต้ราคานั้นนะครับเพราะว่าในราคานั้นๆเนี่ยมันเป็นราคาที่สูงเกินไปนั่นเองนะครับอย่างในที่นี้เนี่ยผมได้ราคาไม่ดีนะแต่เดี๋ยวเพื่อนๆรอดู อ่ะโอเค เห็นไหมครับ ทุกคนราคาเนี่ยปิดใต้ Fractal แบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดผมได้ราคาที่เหนือ Fractal เนี่ยผมก็จะชนะนะ แต่เผอิญว่าตอนผมกดเนี่ยมันหดลงมาก่อนนะครับ ซึ่งเงื่อนไขในการเทรดของเราเนี่ยก็มีประมาณนี้เลยนะครับ และเดี๋ยวเราไปรอดูออเดอร์จริงกันมาเดี๋ยวเรามาดูในออเดอร์นี้กันครับ ตรงนี้เนี่ยก็เห็นแล้วนะครับว่ามี Fractal สีเขียวครับเกิดขึ้นในระนาบนี้นะครับ แล้วก็ราคาที่ผมคาดหวังเอาไว้ที่ผมจะเปิดออเดอร์เนี่ยก็คือประมาณสักเส้นสีขาวตรงนี้นะครับ และเดี๋ยวเรามารอดูกันครับว่าถ้าแท่งเทียนเนี่ยไปถึงเส้นนั้นนะครับ ผมเปิด sell ลงมาจะสามารถทำกำไรในเซตนี้ได้หรือเปล่า ซึ่งในออเดอร์เซตนี้เนี่ยก็คาดหวังไว้แบบสวยๆเลยนะ ผมก็จะใส่ไปอยู่ที่ 10,000 บาทนะครับ ใส่ไป 2 ทีนะครับ 5,555 2 รอบนะ เอา กลัวไม่ได้เข้าครับ ถือว่าได้ราคาใกล้เส้นขาวมากๆแล้วนะครับ ใกล้มากที่สุดเท่าที่มันจะใกล้ได้แล้วนะ ก็เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันครับว่าในออเดอร์นี้เนี่ยผมจะสามารถทำกำไรได้หรือเปล่า และเรียบร้อยครับออเดอร์นี้บวกมาคมๆอยู่ที่ 9,689 บาทนะครับก็ถือว่าเทคนิคนี้ใช้งานได้ดีครับตรงตามที่เราเรียนรู้กันมานะครับเดี๋ยวเราไปดูอีกสักหนึ่งออเดอร์ครับเพื่อนๆจะได้เข้าใจครับว่าเทคนิคนี้มันสามารถใช้งานได้จริงๆโอเคครับตรงนี้ฮะเดี๋ยวเราจะมาเปิดออเดอร์ buy ก่อนเลยนะครับ ปั้ง อ่ะในโซนนี้เนี่ยผมจะเห็นว่ามันมีเจ้าตัวแท่งเทียนนะครับได้มีการวิ่งมาอยู่ในระนาบนี้เนี่ยหลายรอบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น3แท่งนี้นะครับหรือว่าจะเป็นแท่ง2แท่งนี้นะซึ่งออเดอร์แรกที่ผมเปิดมาเนี่ยก็คือราคานะครับผมมันได้มีการมาชน2แท่งนี้นะผมก็คิดว่ามันน่าจะมีแรงซื้อกลับขึ้นไปได้นะแต่ถ้าเกิดราคาเนี่ยมันทะลุลงมาแบบนี้เนี่ยผมอาจจะต้องใส่ย้ำด้านล่างอีกสักหนึ่งทีนะครับเผื่อว่ามันพลาดนะกันเสียอ่ะโอเคเราก็ใส่2ทีพอครับก็คือจุดที่1เนี่ยก็คือ2อันนี้และจุดที่2ก็คือ3อันนี้นะครับคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันครับว่ากราฟเนี่ยจะมีแรงซื้อกลับขึ้นไปตามแนวที่มันเคยวิ่งกลับขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับ โอเคครับตรงนี้ก็ถือว่าแพ้มาอีกแล้วนะครับราคาของกราฟในเซตนี้เนี่ยเอาโซนนี้ไม่อยู่นะครับอาจจะเนื่องด้วยกราฟเนี่ยมันเกิดขึ้นไกลกันจนเกินไปนะก็ถือว่าไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรามาลองดูอีกสักหนึ่งออเดอร์แล้วกันนะเนื่องจากว่าออเดอร์นี้มันแพ้ก็ต้องลองหาช็อตแก้ตัวซะหน่อย buy ก่อนเลย โอเคครับทุกคนครับเรามารอลุ้นออเดอร์นี้เลยครับตรงนี้ครับก็เป็นเจ้าตัว Fractal นะครับที่เกิดขึ้นใกล้เคียงกันนะครับและจริงๆแท่งเทียนแท่งนี้เนี่ยลงมาปิดตรงนี้นะครับ confirm แล้วนะครับว่ามีโอกาสที่กราฟจะวิ่งขึ้นต่อนะฮะอันนี้ก็ตรงตามเทคนิคเลยนะครับเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันครับว่าจะรอดหรือเปล่านะ จริงๆ เราต้องเข้าตั้งแต่แท่งก่อนหน้าแล้วนะครับ แต่ผมเนี่ยเผลอคิดว่าราคามันน่าจะวิ่งขึ้นไปได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายโดนเทกลับลงมานะครับ ก็ต้องยอมแพ้ไปนะครับอ่ะเดี๋ยวในคลิปหน้าเนี่ยผมเอาเทคนิคไหนมาแก้มือก็รอติดตามชมกันได้เลยนะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยก็ขอขอบคุณทุกท่านครับ และเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้าครับ ใครมีคำถามอะไรสงสัยเนี่ยก็สามารถสอบถามผมได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะสำหรับ EP นี้ผมลาไปก่อนครับ